ก็เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาในทันทีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับกรณีของวงการวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่นครับเรียกว่าเป็นรายงานแล้วก็ feedback ควันหลงที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆแต่ว่ามีการขยายตัวแล้วก็จับตามองกันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับกรณีคู่หูนรกแตกระหว่างอัจฉราพรคงยศกับโคกะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับรวมไปถึงดราม่าอาเซียนนะครับเมื่อล่าสุดมันเกิดกรณีถกเถียงกันใหญ่เลยว่าระหว่าง โฟร์ที กับเมกาวาตีเนี่ยใครเจ๋งกว่ากันเรื่องนี้ต้องมาฟัง story น่าสนใจสุดๆเลยทีเดียวและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นกระแสไฮแบบสุดๆทั้งฝั่งญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าโอ้โหฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องราวของข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนี่ยอาจจะอัปเดตไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เรื่องเกี่ยวกับประเด็นคอมเมนต์เนี่ยมีเยอะเลยทีเดียวการจับตาคู่หูนรกแตกครับระหว่างซารินะโคกะนักวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่นที่เล่นทีมเดียวกับตัวของเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยมันเริ่มจะมีทิศทางที่น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคือในสนามเนี่ยชัดเจนครับว่าทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นที่ยอมรับของกองเชียร์ญี่ปุ่นจริงๆเนาะเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยมันชัดเจนเลยนะว่าโหฝั่งญี่ปุ่นค่อนข้างประทับใจการเล่นคู่กันระหว่างทั้งเพียวแล้วก็โคกะเนาะหลายคอมเมนต์บอกรู้สึกดีมากนะครับที่ได้เห็นนะครับโคกะประสานงานกับอัจฉราพรได้อย่างยอดเยี่ยมนะแล้วยิ่งเห็นซารินะโคกะกับทางอัจฉราพรเนี่ยเป็นตัวทำเกมรุกให้กับทีม เอ็น อี ซี เนี่ยมันแทบจะเป็นภาพที่จินตนาการไม่ออกเลยว่าโหสองคนนี้เล่นได้เข้าขากันดีจริงๆนะหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของเพียวอัจฉราพรว่าเป็นนักกีฬาไทยที่มีรสชาติการเล่นที่แปลกใหม่กว่าคนอื่นๆที่เคยสัมผัสไม่ว่าจะเป็นบุคลิกการเล่นนะครับท่าทีการวิ่งหรือแม้กระทั่งลูกทีเด็ดของอัจฉราพรที่มีทั้งลูกตบอันหนักหน่วงนะแล้วก็มีทั้งจังหวะบล็อกสวยๆนะครับเรียกว่าครบเครื่องอ่ะญี่ปุ่นค่อนข้างชอบมากๆนะยิ่งตัวเพียวได้รางวัลเอ่อ เอ็ม วี พี นัดเปิดสนามเนี่ยก็ทำให้โอ้แฟนบอลญี่ปุ่นหลายคนเนี่ยรู้สึกได้ดีจริงๆว่าเฮ้ยเรากำลังจะได้ดูการประสานงานนะครับของสองนักกีฬาที่ณปัจจุบันกำลัง top form ด้วยกันทั้งคู่นะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโคกะตอนนี้เธอ top form จริงๆนะครับแล้วทีมอย่าง เอ็น อี ซี ก็เป็นแชมป์เก่าในการแข่งขันลีกของญี่ปุ่นด้วยนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจนะเขามีการจับตามองว่าคู่หูคู่นี้แหละอาจจะทำให้ เอ็น อี ซี Rocket เนี่ยกลายเป็นทีมแกร่งที่ไล่ล่าความสำเร็จในปีนี้ไปเลยทีเดียว คือผมบอกเลยนะว่า ยิ่งได้ดูคอมเมนต์ยิ่งได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเห็นภาพได้ดีจริงๆว่าการตอบรับของบรรดา แฟนๆของญี่ปุ่นเองเนี่ยกับกลุ่มนักกีฬาไทยของเราค่อนข้างดีนะ สองสาม วันที่ผ่านมาผมก็พูดถึงกระแสของชัชชุอรเนาะที่ไปเดบิวต์เปิดตัวกับทีมอย่างฮิเมจิในดิวิชั่นสองก็สวยงามนะครับอัจฉราพรก็เป็นนักกีฬามาใหม่นะครับเลยในญี่ปุ่นที่ที่ไปเล่นในปีนี้เดบิวต์กับ เอ็น อี ซี แล้วรู้สึกว่ากระแสดีมากๆเลยก็เป็นเรื่องราวดีๆที่มีการแชร์กันออกมาแล้วก็มีการพูดถึงเป็นอย่างมากนะว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าจับตามองผมก็ว่าน่าจับตามองมากเพราะว่าโอ้เปิดตัวก็น่าประทับใจแถมเล่นกับผู้เล่นเบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นได้แบบนี้นะก็ดูกันยาวๆแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่สำหรับผมนะผมเองก็ไฮสุดๆเกี่ยวกับกระแสนี้เช่นกันก็เลยนำมาฝากนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มของทั้งคู่คนที่ติดตาม วอลเลย์บอลญี่ปุ่นคงจะรู้ดีว่าคือคู่นี้สุดยอดขนาดไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม จากญี่ปุ่นครับมาต่อเนื่องกันที่เกาหลีใต้ดีกว่าครับเอาละครับโปรแกรมอันเข้มข้นกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาไทยของเราในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกหญิงของเกาหลีใต้เนาะได้พักกันแบบเต็มๆมาแล้วนะครับซึ่งจะประเดิมนะครับต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่หนึ่งเลย น่าจับตามองครับสโมสร ไอ บี เค Altos ซึ่งมีพรพันธ์เกิดปาดนะเป็นนักกีฬาไทยตัวเซตเตอร์ประจำทีมตอนนี้ผมว่าเธอเป็น tier หนึ่งของทีมแหละไม่ว่าโค้ชจะพูดยังไงก็ต้องใช้เธอแหละเพราะว่าเธอถือว่ามีความครบเครื่องมากๆจะเจอกับ เอ ไอ Pepper นะครับคุณผู้ชมสำคัญสำหรับตัวพรพันธ์ในเกมนี้คือ ไอ บี เค Altos พลาดไม่ได้เลยครับต้องเก็บชัยชนะในเกมที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะลุ้นนะครับในการที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้นะครับหลังจากช่วงออกสตาร์ทเนี่ยเรียกว่าตุปะตุเป๋มาเยอะพอสมควรนะสำหรับมุมผมผมว่า ไอ บี เค Altos ได้จุดเปลี่ยนมาแล้วเนาะเกมแซงชนะ High Pass มาเนี่ย โดนสอนสองเซตแล้วแซงกลับมา สามสอง เนี่ยเชื่อว่าบรรยากาศในทีมน่าจะดีขึ้นนะครับแม้ว่าก่อนการแข่งขันเนี่ยจะมีข่าวเรื่องดราม่าการตัดสินที่เกิดขึ้นถึงขั้นแบนผู้ตัดสินกันเลยทีเดียวเนี่ยแต่ผมว่าไม่น่าจะกระทบทีมของพรพันธ์สักเท่าไหร่เชื่อว่าเกมนี้ ไอ บี เค Altos น่าจะเอาชนะ ทาง เอ ไอ Pepper ได้นะถ้าไม่บงนะถ้าทีมไม่บงคือมีนักกีฬาดีๆขนาดนี้อยู่กับทีมเนาะตัวต่างชาติก็ตบได้ดีนะทำคะแนนได้ดีถ้ามองโดยภาพรวมผมว่ายังไงทีมของพรพันธ์ก็น่าจะชนะในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรห้าโมงนะครับห้าโมงคู่นี้จะแข่งขันกันนะเรียกว่ากระแสของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ก็แรงมากๆนะครับถ้าใครได้ติดตามชมและเชียร์ใน YouTube เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นการ เรียกว่าไลฟ์สดกันหลายช่องมากเลยแล้วก็มูลค่าการตลาดที่ออกมาถือว่าสูงนะเพราะว่า แต่ละนัดแต่ละเกมเนี่ยถ้ามีนักกีฬาไทยหรือโควต้าเอเชียที่ดังๆอย่างเมกาวตีลงสนามเนี่ยโหยอดวิวมันทะลุถึงหลักแสนนะครับเลยทีเดียวถือว่าน่าสนใจนี่ไม่ใช่ official ด้วยนะนี่เป็นช่องที่เขาไปดาบภาพมาเล่นเนี่ยโหก็ยังได้รับกระแสขนาดนี้นะครับก็ให้กำลังใจสาวไทยกันต่อไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่กรณีดราม่าอาเซียนกันหน่อยครับตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไรแต่วันนี้กลายเป็นคำถามสำคัญไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสื่อทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเขามีการยกประเด็นของเมกาวาตีนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงของอินโดนีเซียที่กำลังโด่งดังอยู่ในลีกของเกาหลีใต้นะคว้า เอ็ม วี พี มาแล้วสองครั้งแล้วกลายเป็นตัวตบที่ทำคะแนนได้ดีจริงๆนะสร้างความภาคภูมิใจให้กับทางฝั่งอาเซียนของเราเป็นอย่างมากแต่ก็หนีไม่พ้นการนำถูกมาเปรียบเทียบกับ โฟร์ที ทานที่ทานทุยที่ตอนนี้เล่นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่าเดบิวต์เปิดตัวฟอร์มการเล่นส่วนตัวได้สวยนะครับแต่ต้นสังกัดของเธอเนี่ยยังไม่ชนะมันก็เลยเกิดประเด็นเถียงกันว่า โฟร์ที กับเมกาวาตีเนี่ยใครเจ๋งกว่ากันชั่วโมงนี้เมกาวาตีเองเนี่ยคนเวียดนามรู้จักนะครับเพราะว่าเธอเล่นในลีกของเวียดนามมาด้วยนะมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นเถียงกันอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า โฟร์ที เก่งกว่าเยอะนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเมกาวาตีเหนือกว่าเยอะนะครับนะไม่รู้จะตัดสินยังไงแต่ดราม่าเดือดเนี่ยคราวนี้ไม่เกี่ยวกับไทยแล้วนะเพราะว่ากลายเป็นเวียดนามกับอินโดนีเซียที่มาเป่ากระทู้กันยับเยินเลยสำหรับมุมผมเองนะถ้ามองด้วยสายตาเอาชั่วโมงนี้นะผมมองว่าเมกาวาตีมีดีกว่านิดนึงพอเล่นอยู่ในลีกของเกาหลีใต้แล้วเธอกลับกลายเป็นผู้เล่นเซอร์ไพรส์จัดเลยนะเพราะว่าโดดเด่นที่สุดในบรรดาโควต้าเอเชียเลยก็ว่าได้นะส่วน โฟร์ที ถามว่าดีไหมดีนะครับเพราะว่ากับทีมชาติเวียดนามเธอก็เป็นตัวหลักที่ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องแต่เธอต้องช่วยทีมให้ได้คล้ายๆเมกาวาตีนะครับแต่ผมชอบคอมเมนต์สุดท้ายที่จบได้สวยที่สุดว่า จะไปเถียงกันทำไมทั้ง โฟร์ที ทั้งเมกาวตี คุณไปดูบุ๋มบิ๋มกับอัจฉราพรคงยศเล่นในญี่ปุ่นสิว่าเทียบพวกเธอสองคนได้หรือไม่ และนี่ก็คืออัปเดตวอลเลย์บอลที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงทาง Facebook ครับ ชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และก็กดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ